สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับนับมือโกไปนาเงินสีใส่ก็แห้งหลายพี่น้องครับ อัปเดตการเดินทางครับแปดโมงแล้วครับพี่น้องครับ ทีมงาน คาราวานรถบัสครับ พร้อมจะเดินทางแล้วครับออกจากบ้านท่าลาดครับพี่น้องครับ ออกจากท่าลาดเนาะครับ ครับรถเราจอดอยู่ในพีระค้างวัดนี่แหละครับพี่น้อง ติดเครื่องติดเข้าลูกๆพร้อมที่จะเดินทางแล้วครับตอนนี้ครับ เราทำการทั้งเบิดสี่บัสครับ พร้อมที่จะเดินทางครับเมื่อนี้เข้าไปเรียนอยู่ ศรีสะเกษพี่น้องอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับบ้านเสียวครับพี่น้องครับ ระยะทางร้อยกว่ากิโลครับเกือบสองร้อยครับ เกือบสองกว่ากิโลครับ พร้อมตัวเดินทางแล้วโอ้ขอบคุณขอบคุณบ้านหลังนี้แหละครับผมเป็นให้ที่พักที่พิงครับทั้งน้ำทั้งไฟสุดยอดดีครับ เดินทางครับพี่น้องครับไปกับ ทีมคาราวาน สาวหน่อยครับรถธนดลจอดอยู่ทางในหมู่ครับพี่น้องครับ จอดอยู่ในหมู่ครับ รถป๋าโก้อยู่หน้าหมู่เลยบัดนี้ มันบ่ออกในหมู่ออกบ่ได้เด้ <laughs> ครับติดเครื่องติดเข้าเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวถามลูกๆว่าเซเว่นหรือเปล่าก็น่าจะเซเว่นเหมือนเดิมแหละครับพี่น้องครับ เซเว่นเหมือนเดิม อาพี่น้องเตรียมตัวเดินทางครับ ปตทพี่น้องปตท สาวหน่อยเฮ็ดบันแพงบุก เซเว่นอีกแล้วพี่น้องปตทอีกแล้ว เอากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องลูกๆคนก็ ปรารถนาครับ ทุกวัน มีตึงปั๊มแก๊สพร้อมพี่น้องจอดทั้งใน กว้างดีครับ กว้างดี เอ็นจี ฮะ ลูกเอานี่ละลูก พี่น้องครับ <coughs> รถทีมงานครับรถ อาจารย์นักดนตรีครับจอดให้กลางทางอยู่ครับ บ่รู้เป็นหยังครับ อยู่กลางอยู่กลางสะพานเลย
เอาถังน้ำมันให้หน่อยดิ
เป็นหยัง เป็นหยัง
ถังน้ำมัน น้ำมันหมด
มันเบิด อยู่ทางในอยู่ทางใน
นั่นเอง
มองพอหลอดนอนน่ะ มันเบิดพี่น้อง <laughs> เอาแป๊บหนึ่งครับ น้ำมันเบิดพี่น้องธนดลน้ำมันเบิด อ้าวผมจอดเอาถังน้ำมันให้แล้วไปแล้ว พี่น้องเฮาเดินทางต่อ ครับให้พ่อวันไปซื้อให้ครับน้ำมันครับ พ่อวันไปซื้อให้เดี๋ยวผมเดินทางต่อ โอ้อยู่สะพานพอดีรถติดสนั่นเลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเดินทางต่อครับรถติดหลายครับ นี่ครับตาม จี พี เอส ว่าให้เลี้ยวขวาขวาใส่เนาะ
เลี้ยวขวา
ขวาตรงใดบัดนี้ อันนี้มันโรงเรียนตัวนี้ เอาขวานี่บ่ เดี๋ยวถามกันก่อนพี่น้อง หมอลำเล่นอยู่ไสครับ ลงไปดีบ่ครับ โอ้แคบ แคบแท้
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เนี่ย เดี๋ยวไปใส่อีกสิดิ นี่ก็แคบก็แห้งเลยได้สิดิ สิริจ๋า นี่ก็แคบแล้วเด้อสิริเอ้ยบอกให้มันถึงทางเด้อสิริ ผู้คนปักหมุดมาให้ สิริก็ไปกับผู้คนปักหมุดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมถามไทบ้านนะเพิ่นขี่มอไซค์ไปว่ามันเดี๋ยวนี้เอ้าจ้าเอ๋ การบริหารส่วน รถองค์การ เอ้า สอบคนส่งอีกพี่น้อง สอบคนส่งอีก โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ <laughs> รถตรงลมสิประมาณนี้แหละพี่น้อง พี่น้องโยกเยกกับผมบ่ น่นั่นดึงดังดึงดังนะเอา เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวากิสิริวาอยู่ครับ น้ำท่งไปครับที่จอดรถเปิดว่า เอา เอาหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวทางยังกวางใส่ บ่แม่นทางหลวงเนาะ เอาพี่น้อง ลบกันหลีกกันเบงสันละ ทางคอนกรีตครับ แต่ว่าหางพังครับ เหลือแต่ขี้หินแหละคอนกรีตครับคอยข้านคอยต้องไปละพี่น้องเลยครับ อีกบ่ไกลอีกบ่ไกลอีกไกลมันได้สิริ นั่งสิริเราบ่สนแล้ว โอ้หม่องจอดรถสี่สิบบาทพี่น้อง แม่ สุดยอด นี่บ่ใส่มือนี่บ่น้อง เห็นแต่รถทีมงาน
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เขาทางไหนครับ ฮะ อ๋อ ลงเสาไฟฟ้าเนาะ ครับ โอ้ยผมมาปวกกันทีมงาน ทีมงานสาวน้อยไปใส่แล้ว แม่ รถฮอตดีรถ พระเอกต้นเฮา ได้จอดในร่ม สบายสบาย โอ้คุณเนี่ย ปลาลัดกับปลาเอก ธนาดลอีกสองชั่วโมงพุ่นละพี่น้อง กว่าสิไปหาซื้อน้ำมันกว่าสิไปหา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
แยกน้ำมันมันบ่ได้แยกง่ายๆเด้น้ำมันน้ำมันเบิด <laughs> โอ้ป๋าโก้เจอมาแล้ว <laughs> ป๋าโก้พ่อมาแล้วครับพี่น้องครับ แม่ เอ๊ะที่พาน้องจอดอยู่ที่ ยืดจึกเลย ครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับ แต่ว่าสิเข้าจังไดเบิ่งยังไงดีครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณจากการติดตามครับสวัสดีครับ